ครับผมคุณอนุสรณ์ครับเดี๋ยวผมอัดให้ใหม่แล้วกันนะ ก็สเกลที่ฝึก แบบฝึกหัดที่สำหรับฝึกทั่วคอไม่จำเป็นนะ ฝึกจุดใดจุดหนึ่งก็ได้อย่างเช่นเราไล่ C major scale จากสาย 5 ช่วงที่ 3 นะครับสาย 6 ยังไม่ต้องเล่นนะครับเล่นให้มันชัดก่อน นิ้วไม่จำเป็นต้องยกน้อยบางคนบอกยกให้น้อย ไม่จำเป็นหรอกครับมันวัดกันที่เสียง ฝรั่งบางคนยกนิ้วสูงจะตายเล่นแรงยกนิ้วสูงอย่างนี้ก็มีครับ อย่าไปซีเรียสครับจงซีเรียสเรื่องเสียง เรื่องอื่นช่างมันครับอย่าไปซีเรียสมากชีวิตมันจะไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับ เราไล่ แล้วก็ไล่ลงไป ไล่ลงไปเมื่อกี้ก็คือผมผสม เราก็ลองนึกดูผสมยังไงก็ได้ สมมติว่าโดเรมีฟาโซลาแล้วก็ ผสมยังไงก็ได้ ผสมยังไงก็ได้ครับแล้วก็ลองหัดผสมแล้วก็ฝึกคิดไปในตัว ว่าเราจะทำสเกล C major อย่างไรให้มันเพราะนะครับอันนี้ผมไม่ได้ต่อแอมนะกินดีเปล่าๆแล้วก็ไม่ได้ต่อหูฟังนะครับก็พูดสดๆอย่างนี้เลยนะ อันนี้คือการฝึกคิดด้วยนะครับแล้วก็จะฝึกคิด อย่างสาย3สาย2ตรงนี้ใช่ไหมครับเอา2กับ3ผสมกัน ตรงนี้ก็ไล่ไปเรื่อยๆตามสเกลเราใช้หูเราจับได้เลยไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องตัวโน้ตด้วยซ้ำไปว่าช่องนี้ช่องโน้ตอะไร เราได้ยินเสียงเรารู้ว่าตรงไหนเพี้ยนอย่างเช่น ดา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 มันเป็นไปตามสเกลโดเรมีฟาซอลลาทีโดอยู่แล้วครับถ้าตัวไหนเพี้ยนมันจะได้ยินชัดเลย เนี่ยไม่เพราะเลยตรงนี้ไม่เพราะไม่ได้ แล้วก็จะหาช่องได้ นี่ครับช่องของสเกล C ถ้าเราเล่นผิดช่องมันจะไม่เพราะ เช่น มันก็จะกลายเป็นสเกลอื่นแล้วมันก็ไม่ใช่ C major scale นะครับช่องมันก็คือ ชี้กลางก้อย ชี้กลางก้อยแต่ว่าห่างอย่างละ2ช่อง แค่นี้เองครับแล้วก็ไล่ แต่มันต้องชัดแค่นั้นเอง ขอโทษครับเมื่อกี้มือไปโดนนะครับ พอไล่ C คล่องปุ๊บทีนี้เราเพิ่มสาย6เข้าไปสาย6ก็คือเล่นตัว G ตรงนี้ได้เลย เห็นไหมครับเราสามารถเล่นได้เลยนะครับ ขอให้มันชัดแค่นี้ก็เป็นการฝึกที่ดีแล้วเล่นเป็นเพลงได้แล้วครับไม่จำเป็นต้องไปเล่นลูกยากหรืออะไรเลยแค่ตรง C major ให้มันชัดแล้วฝึกคิดนะครับ สลับไปสลับมาอย่างเช่น ข้ามสาย อย่างนี้ก็ได้ครับหรือถ้าเรารู้ว่านิ้วเรา hammer on ไม่ดี pull off ไม่ดีแล้วก็ฝึก C major นี่แหละครับแล้วก็เล่น6กับ5ข้ามไป6กับ4นะครับ pull off pull off ขึ้น ก็เล่นจากนิ้วก้อย pull off ให้มันเสียงดังเหมือนกับที่เราดีดนั่นแหละครับแค่นี้เองแล้วก็ฝึกของเรา นะครับทีนี้พอเราได้คล่องปุ๊บเราได้ C ปุ๊บเราจะเล่นดีแล้วก็แค่เลื่อนมา2ช่องแค่นี้เองครับฝึกแค่นี้ก่อน ถ้าเราเอาชนะแค่นี้ไม่ได้เราไม่ต้องไปไหนต่อแล้วครับไม่จำเป็นต้องมีแบบฝึกหัดยากเย็นสวยงามมากมาย ถ้าแค่ตรงนี้เรายังเล่นไม่ชัดอย่าไปไหนครับ ให้อยู่กับเขาจนเราชัดแค่นี้เองผมเป็นกำลังใจให้ครับ แล้วเดี๋ยวฝากติดตามเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป เพิ่มเติม ให้อีกเรื่อยๆนะครับแต่อาจจะแบบว่าผมขี้ร้อนนะแต่งตัวไม่สุภาพไม่ได้เมคไม่ได้อะไรนะครับนะทำไม่เป็นนะครับนะ เป็นคนแบบนี้เองครับ นะครับพูดผงผางแต่งตัวแบบ มา อย่างนี้ครับสันโดษแต่ว่ามีความจริงใจนะครับ มีมิตรภาพให้ทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ให้เธอ รู้ไว้เลย หากฉัน ไม่มีเธอ ก็ไม่อยากหายใจ